คลิปนี้บุญจะสอนวิธีเอาเพลงเข้าโปรแกรม ดี เจ เลยนะมานี่อ่านี่ ตอนแรกเนาะสมมุติว่าเรามีเพลงในคอมเนาะอันนี้คือหน้าเดสก์ท็อปเด้อเราสร้างเป็นโฟลเดอร์อันนี้วิธีสร้างโฟลเดอร์สำหรับใน MacBook สอง นิ้วคลิกขวา มันจะมีคำว่าโฟลเดอร์ใหม่นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะบอกว่า new folder นะนี่เราคลิกตัวนี้นี่เลย แล้วก็เขียนชื่อมัน อันนี้บุญเขียนอ่าเดี๋ยวใส่เป็นภาษาอังกฤษ A B C D อ่ะอันนี้ชื่อนี้แล้วแต่เราจะเขียนเด้อนี่แล้วเราก็ดึงเพลงที่เรามีนะดึงเข้าไป ดึงเข้าไปในโฟลเดอร์นี่เองนี่ดึงในเพลงที่เรามีที่จะเข้าโปรแกรม ดี เจ เด้อดึงเข้าไปในโฟลเดอร์นี้เด้อเพลงอ่านี่บุญเลือกเพลงนี่อันนี้คือเพลงที่เราจะเอาเข้าในโปรแกรม ดี เจ นะเราหลังจากเราเฮ็ดเป็นโฟลเดอร์แบบนี้แล้วเราก็คลิกออกแล้วก็มาเข้าโปรแกรม ดี เจ เด้ออันนี้บุญจะเฮ็ดใน rekordbox ก่อนนะเดี๋ยวบุญจะเฮ็ดใน Serato ให้พร้อมเด้ออันนี้ rekordbox ก่อนนี่วิธีเข้าใน rekordbox เด้อเราก็ต้องท่าโปรแกรมนิดนึง run โปรแกรมนิดนึงนะนี่มันกำลังเข้าโปรแกรมอดใจท่านี่อันนี้วิธีเอาเพลงเข้าโปรแกรมเด้อจะสอนไปทีละโปรแกรมคลิปนี้เอา rekordbox เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอา Serato เด้อนี่อ่านี่อันนี้มันกำลังโหลดอ่าเป็น track เป็นเพลงเขานะกำลังโหลดเพลงเขาคำนวณเพลงเขาทั้งหมดในคอมนะนี่ทั้งหมดในโปรแกรมที่เราเข้ามามันกำลังคำนวณนี่หลังจากมันคำนวณให้แล้วนี่ถ้ามันอยู่หน้านี้เด้อมันอยู่เต็มจอแบบนี้ถ้ามันอยู่ในเต็มจอแบบนี้เรามากดนี่นี่เด้อตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนี่เด้อเห็นบ่นี่เปลี่ยนสี่เหลี่ยมน้อยๆนี่แล้วก็นี่ให้มันเป็นหน้าจอแบบนี้ให้เราสามารถลากออกมาแบบนี้ได้ให้เห็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะนี่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้แล้วก็เราก็ลากโฟลเดอร์มาใส่เลยนี่ใส่บน playlist นี่เด้อใส่เรียงกันลงมานะนี่หลังจากเราเข้ามาแล้วใน rekordbox เราต้องท่าเด้อท่าให้มัน analyze ให้มันขึ้นเว็บเพลงแบบนี้นี่ให้มันขึ้น waveform แบบนี้ก่อนนะนี่หลังจากเราเอาเข้ามาแล้วนี่มันจะขึ้นแบบนี้ให้ได้แล้วเราก็จะสามารถออกจากโปรแกรมได้นี่อันนี้ใน rekordbox เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้เบิ้งนี่อ่าบอลปิดเปิดเพลงจะอยู่นี่เด้ออันนี้จะเป็นเบื้องซ้ายนะเบื้องซ้ายของของโปรแกรมนะอันนี้จะเป็นฟากซ้ายปุ่มปิดเปิดนี่เราอยากให้เพลงเลื่อนแบบใดเราก็คลิกได้เลยนี่เลื่อนเพลงอันนี้จะเป็นปุ่ม hot cue พวกปุ่ม hot cue เด้อ hot cue เวลาเราคิวเพลงไว้ hot cue หมายถึงอย่างก็คือแบบสมมติเราคิวไว้อยู่นี่นะมันสามารถคิวได้หลายหลายๆคิวเลยเด้อนี่สมมติเราเปิดนี่เบื้องซ้ายจะเป็นตัว Z นะปิดเปิดเห็นบ่สมมติเพลงไปฮอตใส่กระยาเรากดคิวที่เราคิวไว้นะมันจะกลับมาเห็นบ่เพลงอยู่ฮอตใส่กระยาเวลาเรากดคิวที่เราคิวไว้มันจะกลับมาบนเราคิวไว้นี่บนเราคิวไว้หรือเรา mark ไว้นั่นเองไงนี่ บัดนี้เบื้องขวา วิธีเอาเพลงเข้าเบื้องขวาก็ลากใส่วงมนตัวเบื้องขวานี้ หรือว่าวิธีง่ายๆ คือกด Shift เราเลือกเพลงที่เราจะเอาเข้าสมมติเอาเพลงนี้เรากด Shift ค้างไว้แล้วลูกศรเบื้องซ้ายนี่ ลูกศรเบื้องขวาก็คือเข้าเบื้องขวา กด Shift ตัวนี้ค้างไว้นะนี่ อันนี้อันนี้คืออันนี้ ปิดเปิดเบื้องขวากับตัวนี้นี่ ถ้าเราอยากอันนี้คือสมมตินี้เห็นบ่เอาเลื่อนไปทางใดเพลงมันก็จะดังปกติเราอยากให้เป็นเพลงซ้ายขวา อยู่นี่เราก็ต้องใส่สองกับสี่เบื้องซ้ายใส่หนึ่งกับสามนี่ให้มันขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราเลื่อนไปเบื้องซ้าย เพลงก็จะดังเบื้องซ้ายเราเลื่อนไปเบื้องขวาเพลงก็จะดังเบื้องขวานั่นเองนะนี่เปิดพร้อมกันนี่เห็นบ่เลื่อนมาเบื้องขวาจะดังเบื้องขวาเลื่อนไปเบื้องซ้ายจะดังเบื้องซ้ายเห็นบ่นี่ถ้าเอาไว้เครื่องกลางมันจะดังทั้งสองอันนั่นเองเด้ออันนี้อันนี้จะเป็นอ่าสไลด์มันนะนี่